สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมนะครับช่างเก่งบรบือนะครับ วันนี้จะมารีวิวไอตัว รถไถนะครับ คันนี้นะครับ จัดส่งวาปีปทุมนะครับวันจันทร์ที่หก นะครับพฤศจิกา คันนี้เครื่องเก้าแรงเก้าแรงครึ่ง นะครับ ล้อหลังเป็นกระทะหนีบ แปดสองห้านะครับขีดสิบหกนะครับล้อหลังเป็นยางรอดอกใหม่นะครับ ส่วนล้อหน้าเป็นขอบสิบห้า นะครับเป็นกระทะเป็นยางรถยนต์รถเก๋งนะครับ กระทะรถยนต์ยางรถเก๋งนะครับ ล้อหน้าลูกค้านำกระทะมาเองนะครับ คันนี้ราคาอยู่ที่ห้าหมื่นนะครับ ก็คือลูกค้านำเครื่อง กับตัวโครงเกียร์นะครับแล้วก็ล้อล้อหน้ามา ให้ทำนะครับ ก็จะมีสามผาน เหมือนเดิมนะครับมีหลังคานะครับ ตัวนี้ล้อหน้า คันนี้ล้อหน้านะครับถ้าเราดูนะครับ ล้อหน้าจะกว้างกว่า ล้อหลังหน่อยนึงนะครับเพราะว่าหน้ายางมันใหญ่ หน้ายางมันใหญ่ถ้าล้อถ้าเป็นล้อหน้าอีกแบบหนึ่งก็ก็จะพอดีกันนะครับ แต่ถ้าเป็นล้อหน้าแบบแบบนี้นะครับ แบบนี้นะครับใหญ่ สามร่องนะครับขอบสิบสี่นะครับ มันก็จะดูแคบลงนะครับ ก็แล้วแต่ลูกค้าสั่งนะครับแต่คันนี้ ลูกค้านำ ล้อมาเองนะครับ ผานด้านหน้าเมตร เมตรสิบนะครับ เมตรสิบ นี่นะครับ ก็จะเว้าประมาณนี้ ผาน สิบห้าจุดห้า นิ้วนะครับ คันนี้นอกจากเป็นสามผานแล้วนะครับลูกค้าก็ นำ ผานหัวหมูนะครับ มาให้ผมดัดแปลงใส่ด้วยนะครับ ตัวผานหัวหมู อีหยังอย่าเพิ่งมากวนอย่าเพิ่งมากวน ก็เดี๋ยว ผมจะ ลองใส่ผานหัวหมูดูนะครับว่าลักษณะผานหัวหมูที่ดัดแปลงใส่จะเป็น แบบไหนนะครับ นี่คืออุปกรณ์ใส่ผานหัวหมู นะครับ ก็จะแยกอุปกรณ์ต่างหากนะครับ ก็ใส่สลักเหมือนใส่ผานนะครับ นี่นะครับ เดิมๆเลยนะครับ ไม่ได้โมไอตัวผานไม่ได้โมนะครับ ก็จะมี สองชิ้นนะครับ สองชิ้นแล้วก็น็อตสอง น็อตนะครับ ผานหัวหมูนี่ก็ยังไม่ได้ลองนะครับ ป่า โอเคครับ เรียบร้อยนะครับ ก็ใส่สลักไปเหมือนเดิม เหมือนรถไถเดินตามเรานะครับไม่ได้ไม่ได้ ปรับแต่ง ตัวผานเลย นะครับ ก็ผมลืมใส่สลักล็อกนะครับถ้าไม่ใส่มันจะเหวี่ยง ซ้ายขวานะครับ หรือถ้าอยากให้มันเหวี่ยงก็ แล้วแต่ นะครับ ผมลืมใส่สลัก ติดสี นี่นะครับ สลักตัวนี้นะครับใส่ไปนี่ นะครับ กันมันดิ้น กันมันเหวี่ยงเยอะนะครับ นี่นะครับก็จะไม่เหวี่ยงนะครับเหวี่ยงนิดเดียวนะครับ เวลาเรายกผานมันก็จะไม่เหวี่ยง เยอะนะครับเหวี่ยงนิดเดียว นี่นะครับ ก็จะอยู่นิดเดียว ไอตัวน็อตสองตัวนี้นะครับนี่กับนี่นะครับ สไลด์ได้นะครับ ถ้าคลายน็อตก็สไลด์ออกซ้ายขวาได้ นะครับนี่นะครับ สไลด์เหวี่ยงไปทางนี้ก็ได้นะครับเหวี่ยงทางนี้ก็ได้อยู่ในระยะประมาณล้อนี่นะครับ อันนี้ผมยังไม่ได้ตั้งนะครับต้องไปไถลองดูก่อน เนาะ ตัว ตัวบนนี้ก็ปรับได้เหมือนกัน ตัวล่างนี่ก็ปรับได้ไม่ได้แก้ไขอะไรนะครับ ก็คือข้างหลัง ถ้าเรามีผานหัวหมูอยู่แล้วก็ซื้อตัวด้านหลังไปประกอบแบบนี้ได้เลยนะครับ เพราะว่าผานหัวหมูไม่ได้ไม่ได้ modify อะไร ไม่ได้แก้ไขอะไรนะครับ ก็อยู่ประมาณนี้ สูงต่ำแล้วก็ปรับ ตรงนี้ หรือปรับข้างหน้าก็ได้นะครับ ก็จะ ประมาณนี้ผานหัวหมูนะครับ เดี๋ยวมันจะมี ตัว สายพานนะครับระบบสายพาน ที่อยู่ในฝาตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะถอดให้ดูว่า ระบบสายพานของผมเป็นยังไงนะครับ อ่าผมถอดกาดออกแล้วนะครับ วางสายพานนะครับถอดออกแล้ว มาดูนะครับ อ่า สายพานของผมก็จะมีคู่นอกนะครับ คู่นอกไปหาเกียร์นะครับ แล้วก็คู่ในนี้นะครับไปหาตัวเครื่องนะครับแล้วก็ ตัวสุดท้ายก็คือ ตัว ปั๊มไฮดรอลิกนะครับ ใช้เป็นเส้นเดียวนะครับก็คือมูเล่ผมมีห้าร่องนะครับหนึ่งสองสามนี่นะครับมีห้าร่อง คู่นี้คู่นี้แล้วก็หนึ่งนี่นะครับห้าร่อง ก็ตัวมูเล่ก็จะเหลือ standby ก็คือเผื่อใช้งานตัดหญ้าสูบน้ำอะไรอย่างอื่นได้นะครับก็คือมีมูเล่เหลือว่างใช้งาน อเนกประสงค์อย่างอื่นได้นะครับ จะเป็นอย่างนี้นะครับมีสองช่วงนะครับช่วงแรก ข้างบนนี่นะครับกับช่วงนี้นะครับ ไอตัว คลัตช์กับเบรกผมนี่นะครับพอ ระบบเบรกนะครับกับสายพานนะครับนี่คือเบรกนะครับก็คือเบรกพอเรา เหยียบนะครับมันก็จะยกตัวตึงสายพานขึ้น นะครับ แล้วก็เบรกในตัว นะครับ ตัวนี้เป็นเบรกนอกนะครับเบรกนอกผมจะใช้ประมาณนี้หลักการก็คือโยงนะครับ มาหาตัวนี้นะครับ เบรกนอกนะครับ ส่วนนี่นะครับเป็นตัว ใช้ตึงสายพานนะครับเผื่อมันหย่อนนะครับ มันก็ตึงได้ เยอะนะครับ แล้วก็สปริงใช้ดึง นะครับดึงลูกเตะนะครับให้มันกดสายพานนะครับเราจะต้องการดึงมากดึงน้อยแล้วก็ปรับ ตัวนี้นะครับปรับขึ้นมาถ้าสมมุติว่า ต้องการให้มันตึงเยอะคือเวลาเราไถงานหนัก สายพานมันลื่นนะครับแล้วก็ปรับสปริงให้มันกดสายพาน ขึ้นนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวปรับ นี่นะครับ มากับขาเบรกนะครับปรับ ให้ลูกเตะ ขึ้นมากขึ้นน้อยนะครับลอยขึ้นมากขึ้นน้อยได้ นะครับ ส่วนตัวด้านบนนี่ลูกปืนนี่นะครับเป็นตัวกดสายพานเวลาลูกเวลาสายพานมันหย่อนแต่ตัวนี้ผมเอาไว้ด้านล่างก่อนนะครับเพราะตอนนี้สายพานมันตึงมาก ตึงอยู่นะครับถ้ารอใช้งานไปให้มันเข้าร่องเข้ารูปมันก็ ก็ย้ายลูกปืนนี้มาด้านบนนะครับเหมือนตัวนี้นะครับย้ายมาข้างบน ก็คือทำไว้ให้ standby ไว้ให้แล้วนะครับ รอแค่ย้ายนี่มันยังตึงอยู่ผมยังเลยยังไม่ย้ายขึ้นมานะครับ ข้างในก็จะประมาณนี้นะครับ มูเล่สามร่องก็เหลือ standby หนึ่งร่อง ถ้าเราซื้อพวกสี่ร่องมาใส่ก็จะเหลือ standby สอง สองร่อง นะครับ ส่วน คานหน้านะครับ คานหน้าก็จะเป็นระบบลูกปืนเหมือนเดิม นะครับ นี่นะครับ ดุม ดุมรถยนต์นะครับแล้วก็มา ประกอบ เป็น part ใหม่ขึ้นมานะครับ ตัวลูกปืนมีสอง สองชั้นนะครับชั้นล่างชั้นบน บนตัวบนลูกปืนธรรมดานะครับ ส่วนตัวล่างเป็นลูกปืน taper นะครับ ลูกปืน taper ผมก็จะเป็น แบบนี้นะครับตัวล่าง นะครับรับแรงในแนวตั้งนะครับ ได้ดีนะครับ ลูกใหญ่นะครับรูเพลา สามสิบนะครับ ประมาณนี้เนาะ ส่วนตัว คันชักคันส่งนะครับก็ใช้รถยนต์เหมือนเดิม นะครับ ก็เลี้ยวง่ายนะครับ ลูกค้ามาทดลองขับแล้วนะครับก็ชมว่าเลี้ยวง่ายดีนะครับ เหมือน ขับพวงมาลัย power เลยนะครับ ก็จะเป็นของรถยนต์นะครับ ก็ตัดแล้วก็ทำการเชื่อมท่อต่อนะครับ ข้างล่างก็ เป็นของรถยนต์นะครับกระปุกเกียร์ก็ ของรถยนต์นะครับ ถ้าสนใจก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับ คันนี้ราคา อยู่ที่ห้าหมื่นนะครับ ห้าหมื่นไม่รวมผานหัวหมูนะครับ เพราะว่าผานหัวหมูลูกค้านำมาเอง นะครับก็มีลูกค้านำผานหัวหมูกับ ไอตัวล้อหน้าคู่ล้อหน้าครับมาเอง ก็จะปลุกปั้นให้ลักษณะแบบนี้นะครับ ส่วนออปชันอื่นๆก็อยากได้ก็โทรสอบถามกันเข้ามาได้ นะครับหรือว่าคิดอยากจะทำเอง ไม่มีอะไรก็ สอบถามเข้ามาได้นะครับระบบไฮดรอลิก หรือ ระบบพวงมาลัย ชุดคานชุดอะไรเงี้ยสอบถามกันเข้ามาได้ นะครับผม โอเคครับขอบคุณมากครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ ตัวนี้ยังไม่ลองนะครับ อลองวันส่งลูกค้าเลยนะครับ โอเคครับขอบคุณมากครับ